มันขึ้นอะไรอ่ะ Google เอียงเนี่ย เนี่ยท่านท่าน stream ท่านไม่ขึ้นแล้ว น่าแปลก ใช่ไหมท่าน แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยแล้วก็กดอันเนี้ย สุดยอด มันคืออะไรเนี่ยฮะมันไม่ซิงเอาระบบให้ด้วย เหงาเลยเนี่ยเฮ้ยไอดีอันเนี้ย โอ้ไม่นะ เฮ้ยไอดีไอดีอันไอดีอันที่ผูกไอดีอันที่ผูกมันกับท่านนี้เป็นอีกไอดีนึงแต่ไอดีที่ผมเข้าเป็นไอดีหลัก บอกค่ะนะ ไม่ มันมันไม่ใช่อ่ะท่านมันนั่นเนี่ย ระบบเป็นอะไรเนี่ย ต้องล้างเครื่องไหม ล้างเครื่องไหมเนี่ยอะ โอ้โห
Google ไม่เด้งเหรอ
เออใช่ Google ไม่เด้งอ่ะคือไม่คือประมาณแบบเด้งแล้วแต่ไม่ล็อกเอาท์ให้อะ ไอที่ท่านบอกอะนะ ท่านครับ สามจุดเจ็ดแปด สามจุดเจ็ดแปด แค่เกมเกมเดียวก็สามจุดเจ็ดแปดนะ ไม่ขึ้นนั่นเดี๋ยวลองกดเข้าไปแล้วไปดู อ๋อ บาคานะก็อันนี้เลยเนี่ยยกเลิกปลูกมันแล้วเฮ้ยเกมหล่อนอะไรเนี่ย ต้องล้างเครื่องไหมเนี่ยเอ้ยต้องล้างข้อมูลไหมเนี่ย ไม่ไม่คือผมผมมีสองไอดีที่เล่นเว้ยคือไอดีใหม่กับไอดีเก่าไง ไอดีเก่าอ่ะคือไอดีเก่ากับไอดีใหม่อ่ะคือ ไอดีใหม่เอาลองผูกมัดส่วนไอดีเก่าคือใช้แบบ login จริงๆอ่ะ สุดยอดเลยท่าน จำได้ ไอที่เข้าให้ท่านดูเมื่อกี้ไงแต่มันขึ้นนะเนี่ย
อันนั้นคือเรายังไม่มีนะครับเรายังที่ขึ้นแบบนั้นคือเรายังไม่มีข้อมูลของ
ว้าว เฮ้ย มันไม่ save ให้ปะเนี่ย ไม่นะ เฮ้ย ก่อนหน้าที่จะผูกมัดนี่มันก็ไม่ขึ้นนะเนี่ย สุดยอดเลยท่าน Google แป๊บหนึ่งนะ Google
ที่หอยแล้ว
ไม่เป็นไร ก่อนอื่นเพโตนมึงมานี่เลยเฮียมาเคลียร์กับกูก่อน
ทำไมล่ะ
service
อันนี้ผม